สงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมขอให้เห็นแต่รอยยิ้มของทุกๆคนในทุกๆวัน แล้วก็อย่าลืมดูแลพ่อแม่ตัวเองใช้เวลากับครอบครัวเยอะๆด้วยนะครับ รักครอบครัวตัวเองให้เยอะๆนะครับผมแล้วก็ happy สงกรานต์ครับผม
โอ้ไปไปต่อ
ต่อต่อต่อฮะเชิญฮะ
ครับผมว่าสงสงกรานต์มันเป็นแบบ festival ที่แบบ top top ของโลกเลย เพราะงั้นนะครับทุกคนออกไปเที่ยวครับ ผมขอให้ทุกคนออกไปเที่ยว ออกไปเจอเพื่อนออกไปแบบสังสรรค์กันนะครับ แต่อย่าลืมนะครับเมาไม่ขับแล้วก็ต้องห้ามอันมีอันตรายแบบเจ็บตัวใครได้ป่วยอันนี้ไม่เอาเนาะต้อง take care ตัวเองด้วยเนาะโอเคไหมแล้วก็อยู่กับคนที่เรารักนะครับผม
ผมก็สงกรานต์ก็คือปีใหม่ไทยใช่ไหมพี่
ใช่แล้วใช่แล้วครับผมใช่ครับใช่ครับ
ขอให้ทุกคนมีจุดเริ่มต้นใหม่ที่ดีสำหรับปีนี้นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนถูกอ้อมล้อมด้วยความรักนะครับ
สงกรานต์นะครับอยากให้ทุกคนดูแลตัวเองดีๆนะครับ เพราะว่า ทุกคนคือหัวใจของพวกเรานะครับ
ครับก็สงกรานต์ปีนี้จริงๆอยากให้ทุกคนกลับไปอยู่กับคนที่รักกลับไปอยู่กับครอบครัวนะครับผมคนหนึ่งที่ปีนี้ไม่ได้กลับไปกลับหาครอบครัว แต่ก็ก็ขอบคุณทุกคนที่ที่มาที่นี่ครับเพราะว่า ATLAS กับ ALIS เราก็ครอบครัวเดียวกันเหมือนกันนะ ครับดูแลดูแลสุขภาพดีๆครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันครับผม
นี่แหละครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยทุกคนนะครับผมก็ ปีนี้ทุกคนว่าสนุกแล้วนะฮะปีหน้าเดี๋ยวมาเจอพวกเราได้อีกนะครับผม
อันนี้เหมือนเหมือนเป็นการบอกว่าเดี๋ยวกลับมาเจอที่ICONSIAMอีก
ก็
เหมือนจะบอกอย่างนั้นเลยนะ
ได้ไหมครับ
ก็ได้นะครับยังคิวว่างแต่วันแรกเลยฮะ
จองไว้ตั้งแต่วันนี้ได้เลย
เจ็ดวันติด
จองไว้ก่อน
ปีหน้าคือเจ็ดวันติดเลยตั้งแต่สิบเอ็ดเลย
เจ็ดวันติดมาไม่หยุดเลยเหรอมาทุกคืนเลยใช่ไหม
ดีไหม
เอาไม่รู้แหละเอาไม่รู้แหละจองล่วงหน้ากันหนึ่งปีล่วงหน้ากันเลยทีเดียวนะว่าไป
ครับก็ถือว่าเป็นการกลับมาของสงกรานต์ที่มีแต่รอยยิ้มและมีแต่ความสุขนะครับ ก็ หลังจากที่ทุกคนไม่ได้ออกมานาน ขอให้ตั้งแต่ปีนี้และปีถัดไปทุกคนมีแต่รอยยิ้มนะครับ ขอให้ทุกคนยิ้มอย่างนี้เยอะๆ ยิ้มให้พวกเราและเราก็จะยิ้มให้พวกคุณเช่นกันครับผม